สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็ไม่ได้มาทำน้ำยาไล่แมลงนะคะ แต่จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เหตุการณ์หนึ่งนะคะ หลังจากที่พายุโนรูนะคะ ผ่านพ้นไปนะคะ ได้เกิดความเสียหาย เกิดความล้นตายนั่นก็คือนี่เลยค่ะเพื่อนๆมะละกอค่ะมะละกอของเรานะคะ เกิดการสูญเสียและเสียหายเห็นไหมคะ ทั้งแถวเลยค่ะเพื่อนๆเหี่ยวแล้วก็ล้มนะคะ ล้มตายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าแช่น้ำนะคะ ยังได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำเลยค่ะ ยังสูบกันอยู่ทุกวันนะคะ เพราะว่า น้ำฝนตกมาขังนะคะ แล้วก็น้ำทุกรอบทุกด้านนะคะ ดันเข้ามานะคะ ขังค่ะ เพราะมะละกอไม่ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆแช่น้ำนานไม่ได้นะคะ เพียงแค่ 4-5 วันนะคะมะละกอของเราก็ดูสิคะ ดูแล้วจะตายทุกต้นนะคะ บางต้นตายแล้วค่ะ บางต้นยังคงอยู่นะคะ แต่ก็คงไม่รอดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เกิดความสูญเสียนะคะ หลังจากที่พายุโนรูผ่านไปนะคะ สร้างความเสียหายไว้ให้กับเรานะคะ แต่ก็ยังน้อยน้อยกว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆนะคะ เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นมะละกอกันค่ะ ก็บอกมะละกอเหมือนกันนะคะ อดทนอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันก็ไปนะคะ มันคงไม่แวะนาน มันคงแค่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆ มันคงไม่แวะอยู่กับเรานานนะคะ แต่ก็ดูแล้วจะยากค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขึ้นเรื่อยแล้วก็ขึ้นเยอะนะคะ เพื่อนๆ แทบจะเอากันไม่ไหวนะคะ ทาง ชาวบ้านนะคะ ก็ช่วยกันกอกทรายนะคะ แล้วก็กันที่หน้าท่านะคะ เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าหมู่บ้านนะคะ แถบข้างๆ หรือตำบลข้างๆนะคะ ก็ได้เข้าไปแล้วนะคะ เราก็ทำกันเต็มที่นะคะสำหรับประชาชนชาวบ้านหลายๆท่านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะ สู้ๆค่ะ เห็นไหมคะมะละกอทุกต้นค่ะ ตายหมดนะคะ ตายค่ะ เป็นแถวยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือเป็นอีกตัวอย่างนะคะ ในต้นพืชต้นไม้ที่ไม่ทนน้ำนะคะ โดนน้ำไม่ได้นะคะ ใจเสาะค่ะ โดนน้ำเล็กๆน้อยๆก็ตายซะแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แต่เป็นพืชที่ทำอะไรกินก็อร่อยนะคะ ชอบค่ะ ก็เลยปลูกไว้เยอะนะคะ แต่แล้วก็เป็นอย่างนี้ที่เห็นค่ะ มรณภาพตายเดี๋ยวเราก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ตายแล้วก็ปลูกใหม่ได้ค่ะ เนี่ยขนาดมดนะคะเพื่อนๆยังหนีน้ำขึ้นมาแอบอยู่ตรงต้นมะละกอหรือว่าลูกมะละกอเลยเห็นไหมคะใครก็กลัวนะคะชีวิตใครใครก็รักนะคะ ตายหมดค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเกิดความเสียหายนะคะโนรูได้ทิ้งความเสียหายและซากไว้ให้เรานะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายแมวก็พามาดู สวนของยายแมวนะคะตอนนี้นะคะต้นมะละกอก็ล้มตายกันหมดนะคะหมดแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เกิดความเสียหายต้นพืชต้นไม้ล้มตายก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพอมันผ่านไปเดี๋ยวเราลงปลูกใหม่นะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจหรือว่าชอบใจในคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ